สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว WAYNE ROONEY นะ ตัวนี้ส่วนสูง 5 ฟุต 9 work rate high medium ถนัดเท้าขวา skill move 5 ดาว แล้วก็ weak foot 5 ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่แค่ option เดียวนั่นก็คือ Engine นะ เพราะว่าจะได้ boost ในเรื่องของพวก pressing passing dribbling ให้มันสุดกว่าเดิม แล้วก็ในส่วนของ trait เนี่ยจะมี outside foot shot long shot taker long passer แล้วก็ leadership ครับก็ไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง จับแป๊บเดียวรู้เลย อารูนี่ได้2โอ้โหแบบนี้ได้ซัดด้วยบึ้ม oh my god ลูกแรกโคตรสวย ยิงไกลก็ต้องรูนี่นะ สวยงามสวยงาม มันเขียวยากอะสำหรับผมนะ มันจะมีความแบบ balance ตัวไม่ค่อยดีไป โอเคสวย ลูนี่เข้าข้อ โอเค ลูกที่2โคตรคมบ่นแป๊บเดียวยิงอย่างคมเลยนะ โอเคสวย step over มา WAYNE ROONEY ยังไง WAYNE ROONEY แฮตทริกอ่ะชนมาดิไหลต่อไหล เจ้าพ่อไหลต่อไหลจริงรูนี่เห็นปะไหลต่อไหลคือใครก็ได้อะกองหลังตัว meta มาเหอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มา WAYNE ROONEY ขอยัดกลางไป กลางเน้นๆ โอเค สวยงามลูกที่4โหนี่ครึ่งแรกนะ20 นาที4ลูกแล้วอะดูความโกงมันดิ ผมว่าเก่งอยู่แหละดีนาตาเล่อะท้ายภาคก็ตอบโจทย์นะ รูนี่ดูดบอลลงได้ปะ เอาลูกมงยังไง โอเค สวยงามรูนี่คือแบบสารพัดประโยชน์มากติดแค่ body type นิดเดียวไว้ที่เหลือ perfect มากอ่ะรูนี่เตรียมตัววิ่งนะ เดี๋ยวให้มันวิ่งก่อนเลย1 2พุ่งเลยแล้วโอ้โหดูดิ วิ่งแบบจรวดจริงเอาบอลลงแบบนี้เขียวๆไม่เหลือจริงดูดิไม่ต้องยิงเขียวก็ได้เว้ยลูกมันดูแรงมาก WAYNE ROONEY เตรียมตัวนะเดี๋ยวลองวิ่งแบบเดี่ยวๆโอ้โหไม่ได้ cancel ก่อน ตบขึ้นมา WAYNE ROONEY แทงไปจังหวะนี้เอาหลุดนะเว้ย ไป skill โชว์ดิโอ้โหโดนเสียบ <laughs> จุดโทษมาเดี๋ยวขอยิงยัดแรงๆไป รูนี่เน้นๆมา ขอแบบเข้ามุมขวาได้ปะโอ้โหยิงจุดโทษคือแบบไว้ใจได้จริง <laughs> ตัวมันโกงนะโดนแดงเลยเหรอมารูนี่ โชว์ฟรีคิกดิโอ้ยแบบนี้เข้าได้นะเนี่ย เขียวด้วยไม่เหลือโอ้โหลูกยิงไกลคือสุดมากฟรีคิกลูกตั้งเตะทำได้หมดจริง สุดๆวารูนี่ เออสวยรูนี่เตรียมตัวนะ อ่ะ ไปยาวๆ heel to heel ได้ปะโอ้โหหลบมาแล้วเว้ย บอลโลหนีก่อน ขอโบลาซี่ไปเขาไม่ยอมปิดว่ะ oh my god ลูนี่ ลูกยิงไกลคือสุดมากอ่ะยิงสวยทุกลูกจริงไม่ต้องเขียวเลยเห็นปะ เดี๋ยว test ลูกปั่นดิ โอ้ไม่ได้หาเหลี่ยมแป๊บ โอ้เนี่ยตัวแบบ stocky มันหาเหลี่ยมปั่นยากเว้ยอันนี้คือข้อเสียนิดนึง มันต้องวิ่งหน้าตั้งไปยิงเข้าข้อเลยนี่ไงลูนี่ขอสวยๆไป test ลูกปั่น oh my god ลูกยิงไกล10 เต็ม 10จริง11 เต็ม 10ยังได้อะยิงยังไงก็เข้าโอ้โหรีบออกเกิน ผมไม่อยากคัดให้ผ่านเว้ย เผื่อได้รีวิวตัวอื่นโอเคสวย WAYNE ROONEY เข้าข้อนะขอไกลนิดนึงแล้วกันโอ้โหดูดิ ยิงเข้าข้อคือแบบแทบจะการันตีแบบ 100% เนี่ย โอเคสวย WAYNE ROONEY test speed ดิ ได้ test speed เต็มๆหาช่องโชว์ อ่ะ assist บ้างดีกว่ายิงเยอะแล้ว โอ้นิดเดียวแต่จ่ายดีจริงนะเว้ยเป็นตัวจบเป็นตัวจ่ายที่ดีมากอะ เนี่ยต้องไปกับ skill ช่วยไว้เห็นปะต้องมี skill มาช่วยจริง โอเคสวยขึ้นมา perfect อ่ะ reverse โอเคสวย scoop turn ทีนึง one bar พอ oh my god oh my god เรื่องการยิงคือสุดมาก10เต็ม10นะ เต็มตัวนะลูนี่ test passing ดิ โอ้โหดูดิ killer pass ได้สบายๆอ่ะ เต็มตัว เรียบร้อยโอ้โหนิดเดียว เจอในกรอบแล้วกันนะ เอาลูนี่เป็น โอ้โหไม่ได้ว่ะ ไม่ได้จริงแม่งเข้าถึงตัวไวมากคนนี้อ่ะได้อยู่นะ ลูนี่ test ลูกโหม่งไป มาเว้ย WAYNE ROONEY โอเคดูดิเกมตึงแน่นี้โหม่งเข้าไปเลย เดี๋ยวลองหาช่องโชว์ดิอันนี้ test หาช่องในกรอบนะผมไม่กดนะให้มันหาช่องเอง ดึงมา ดึงไว้ ลูนี่เต็มตัว อ่ะนี่ไง1 2ลูนี่ใหม่ โอ้โหดูดิในกรอบโคตรป่วนแต่ว่าจะพลิกตัวยากนิดนึงต้องรี skill นะในกรอบเดี๋ยวลองดู อ่ะเตรียมตัวลองแทงไปดิ โอ้โหดูดิ passing โคตรสุดเลย โอเคเรียบร้อย เป็นตัวจบเป็นตัวจ่ายเป็นได้หมดทุกอย่างจริงๆอ่ะรูนี่เตรียมตัว ดูดิเรื่องการแบบจ่ายตักหรือว่ามันได้ทุกอย่างจริงเห็นปะ โอเคเรียบร้อยยัดเสาแรกไปโอ้โหดูดิคมกริบจริงคือตัวแบกของจริงนะเว้ยรูนี่เนี่ย อ่ะเตรียมตัวนะรูนี่ลองวิ่งดิเดี๋ยวลองดูมันเอาบอลลงนะ เนียนๆไปดูดิ บอลบาโอ้วันนิดเดียวซ้ำโอเคสวยงามเอาบอลลงดีมากเห็นปะเป็นตัวที่แบบบอลดูดจริงๆอ่ะสำหรับบทสรุปของ WAYNE ROONEY เนี่ยผมจะให้ pressing อยู่ที่ 9.5 ถึง 10 ครับ shooting ผมให้ 9.5 ถึง 10 passing ผมให้ 9.5 dribbling ผมให้ 9 ถึง 9.5 แล้วก็ physical ผมให้ 9.5 ถึง 10 ครับสำหรับข้อดีหลักๆของ WAYNE ROONEY เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เป็น perfect striker ของจริงเลยเป็นตัวที่แบบทุกอย่างดูดีแต่ติดอย่างเดียวคือ body type เป็น stocky นะสำหรับ body type stocky ผมมองว่าไม่ค่อยตอบโจทย์กับเซิร์ฟบ้านเราด้วยคือรวมๆแล้วผมมองว่าเวลาพลิกตัวมันก็ดูอึดอัดแล้วแล้ววันไหนเซิร์ฟหน่วงหรือว่าเจอพวก pace หนักๆผมคิดว่า WAYNE ROONEY ไปไม่ค่อยเป็นนะสำหรับข้อดีจริงๆของ WAYNE ROONEY เนี่ยผมคิดว่าถ้าใครเคยเล่นกองหน้าสาย physicality จะชอบ WAYNE ROONEY มากๆมันจะเป็นตัวที่แบบสมมติจังหวะชุลมุนในกรอบเนี่ยเป็นตัวที่ไหลต่อไหลมุดเข้ามายิงได้ดีเลยเพราะฉะนั้นคู่มือการใช้งานรูนี่ผมคิดว่าจะแบ่งเป็น2อย่างแล้วกันอย่างแรกเนี่ยถ้าเป็น CF นะผมคิดว่าควรเป็นตัวพักบอลเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบบังบอลได้ดีแล้วก็พยายามจ่ายออกซ้ายออกขวาบ่อยๆส่วนใครจับรูนี่มาเล่นหน้าเป้าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบผมมองว่ามันหาช่องดีเว้ยคือความไวอ่ะผมว่ามันก็จัดจ้านพอสมควรบวกกับชิงเหลี่ยมดีซึ่งถ้าเกมตึงๆจริงๆมันก็มีแบบช็อตหาช่องเวอร์ๆบ้างนะสุดท้ายเนี่ยสำหรับทีเด็ดของ WAYNE ROONEY นะผมคิดว่าเป็นในเรื่องของลูกยิงไกลเลยมันจะเป็นตัวที่ยิงไกลลูกเวอร์เข้าบ่อยมากๆแล้วก็เป็นลูกที่แรงอ่ะคือสมมติยิงหวดแรงๆจริงๆผมคิดว่าถ้าเน้นเขียวยังไงก็เข้าคือแบบโอกาสพลาดน้อยจริงๆแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะผมจะเอา WAYNE ROONEY ในราคา 1.6M เนี่ยมาเปรียบเทียบกับจูเลียนอัลวาเรสในราคา 1.3M นะคือถ้าเอา2ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันผมมองว่าอัลวาเรสยังไงก็ดูคุ้มกว่าเพราะว่าตัวนี้มัน meta และดูเป็นตัวที่แบบเล่นง่ายกว่ารูนี่ชัดเจนนะพอมันเป็นแบบนี้แล้วผมมองว่า WAYNE ROONEY มันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ซึ่งเทียบกับราคา 1.6M ผมว่าไม่ค่อย make sense ส่วนราคาที่ make sense จริงๆผมคิดว่าควรอยู่ประมาณล้าน ต้นๆด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยผมให้อยู่ที่ 3.5 เต็ม 10 เลยกัน เพราะว่าอัลวาเรสเนี่ยผมต้องใช้คำนี้เลยมันดู meta กว่าจริงๆ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมคิดว่าจะเอา WAYNE ROONEY เนี่ยมาเปรียบเทียบกับอูเซบิโอตัว FUT Birthday นะสำหรับอูเซบิโอเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่อยู่ S tier ได้นานมากๆ แต่ตอนนี้ผมมองว่ามันท้ายภาคและควรลงมา A บวกมากกว่า แต่จริงๆตัวมันก็ดูเก่งมากๆนะเป็นตัวที่หาช่องดียิงคมมากๆ ส่วน WAYNE ROONEY เนี่ยผมคิดว่าถ้าตัดเรื่อง body type ไปแล้วมองรวมๆนะผมคิดว่าเก่งกว่าอูเซบิโอคือผมเนี่ยค่อนข้างจะเสียดายเลยที่รูนี่มันดูเล่นยากและไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับเซิร์ฟบ้านเรา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการให้ A บวกสำหรับทั้ง 2 ตัวมัน make sense ที่สุดแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย